โครงการพัฒนานวัตกรรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของสำนักงานปกครองและทะเบียน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ชื่อโครงการ โครงการการบูรณาการข้อมูลมัสยิดสู่ระบบเมืองอัจฉริยะ ระยะเวลาดำเนินโครงการตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หน่วยงานที่รับผิดชอบ กลุ่มงานประสานราชการ สำนักงานปกครองและทะเบียน สำนักปลัดกรุงเทพมหานคร หน่วยงานให้การสนับสนุน สำนักดิจิทัลกรุงเทพมหานคร ให้คำปรึกษาด้านเทคโนโลยีดิจิทัล นวัตกรรมที่คิดค้นขึ้นใหม่ ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ ข้อมูลมัสยิดในพื้นที่กรุงเทพมหานคร หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด มัสยิด การค้นหาและคัดเลือกโครงการ แต่งตั้งคณะทำงานโครงการพัฒนานวัตกรรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของสำนักงานปกครองและทะเบียน จัดประชุมคณะทำงานโครงการ เพื่อพิจารณาคัดเลือกโครงการพัฒนานวัตกรรมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แนวคิดการคิดค้นนวัตกรรม ข้อมูลมัสยิดที่จดทะเบียนจัดตั้งตามกฎกระทรวงฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ออกตามความในพระราชบัญญัติการบริหารองค์กรศาสนาอิสลาม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร จำนวน สามสิบ เขต หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด มัสยิด ในรูปแบบเดิมมีลักษณะเป็นเอกสารที่จัดเก็บในรูปของกระดาษและไฟล์เอกสาร ทำให้เกิดความล่าช้าในการนำมาใช้งาน ดำเนินการตามแผนพัฒนากรุงเทพมหานครระยะ ยี่สิบ ปี ระยะที่ สาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ยุทธศาสตร์ที่ สาม การลดความเหลื่อมล้ำด้วยการบริหารเมืองในรูปแบบอารยะสำหรับทุกคน ยุทธศาสตร์ย่อยที่ สามจุดสี่ สังคมพหุวัฒนธรรม เป้าประสงค์ที่ สามจุดสี่จุดหนึ่ง กรุงเทพมหานครมีฐานข้อมูลพหุวัฒนธรรมกรุงเทพมหานคร ดำเนินงานตามนโยบายของผู้บริหารกรุงเทพมหานคร ตามโครงการมุสลิมร่วมพัฒนาเมือง สร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนชาวมุสลิมในการพัฒนาเมือง สร้างการเชื่อมโยงข้อมูล เพื่อการค้นหาและเข้าถึงข้อมูลโดยง่าย สะดวก รวดเร็ว และเชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบสู่ความเป็นเมืองอัจฉริยะ เมืองที่ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการในด้านมิติต่างๆ เช่น ระบบผังเมือง สิ่งแวดล้อม สาธารณสุข การศึกษา การท่องเที่ยว และปรับปรุงคุณภาพชีวิตของประชาชน ประโยชน์ของนวัตกรรม หนึ่ง รวบรวมและจัดทำข้อมูลดิจิทัลของมัสยิดในพื้นที่กรุงเทพมหานคร จำนวน สามสิบ เขต หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด มัสยิด ให้เป็นระบบสามารถค้นหาได้อย่างรวดเร็ว เพื่อสนับสนุนนโยบายของผู้บริหารกรุงเทพมหานครได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง มีระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ ข้อมูลมัสยิดในพื้นที่กรุงเทพมหานคร จำนวน สามสิบ เขต หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด มัสยิด และเผยแพร่ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เพื่อการเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว สอดคล้องกับความเป็นเมืองอัจฉริยะ สาม ส่งเสริมและสร้างโอกาสให้ประชาชนชาวมุสลิม โดยคณะทำงานมุสลิมร่วมพัฒนาเมืองระดับเขต คณะกรรมการมุสลิมร่วมพัฒนาเมือง มีส่วนร่วมในการพัฒนาและการบริหารจัดการเมือง และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวมุสลิม ตัวชี้วัดความสำเร็จของนวัตกรรมจำนวน สี่ ตัวชี้วัด ชี้วัดที่ หนึ่ง นวัตกรรมที่พัฒนาคือระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ ข้อมูลมัสยิดในพื้นที่กรุงเทพมหานคร จำนวน สามสิบ เขต หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด มัสยิด ค่าเป้าหมาย หนึ่ง นวัตกรรม เครื่องมือในการวัด สร้างชุดข้อมูลดิจิทัลของมัสยิดในพื้นที่กทม สามสิบ เขต หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด มัสยิด ประกอบด้วยข้อมูล รูปภาพมัสยิด ชื่อมัสยิด ที่ตั้งอยู่ในกลุ่มเขต สำนักงานเขต จังหวัด ที่อยู่ของมัสยิด ชื่อ สกุล อิหม่าม คอเต็บ บิลัน หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อมัสยิด พิกัดภูมิศาสตร์ ข้อมูลกรรมการชุมชนที่นับถือศาสนาอิสลาม จำนวนกลุ่มเปราะบางในชุมชนที่นับถือศาสนาอิสลาม จำนวนสัปปุรุษ จำนวนหลังคาเรือนในชุมชน มัสยิดตั้งอยู่ในชุมชน ที่ตั้งของที่ทำการชุมชน ลักษณะกรรมสิทธิ์ของที่ทำการชุมชน ศูนย์อบรมศาสนาอิสลามและจริยธรรมประจำมัสยิด และร้านอาหารฮาลาลที่ตั้งอยู่ใกล้เคียง ตัวชี้วัดที่ สอง ร้อยละความพึงพอใจของผู้ใช้นวัตกรรม ค่าเป้าหมาย ความพึงพอใจของผู้ใช้นวัตกรรมในระดับมากขึ้นไปไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ เครื่องมือในการวัด แบบประเมินความพึงพอใจโดยสำรวจจากประชาชนผู้เข้าใช้ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ข้อมูลมัสยิดจำนวน หนึ่งร้อย คน ตัวชี้วัดที่ สาม ประโยชน์ของนวัตกรรมประกอบด้วย สอง ตัวชี้วัด สามจุดหนึ่ง มีการจัดเก็บข้อมูลของมัสยิดในพื้นที่กรุงเทพมหานครจำนวน สามสิบ เขต หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด มัสยิด และข้อมูลที่เกี่ยวข้องในรูปแบบข้อมูลดิจิทัลของอย่างเป็นระบบ เป้าหมาย หนึ่ง ฐานข้อมูล เครื่องมือในการวัด ชุดข้อมูลดิจิทัลของมัสยิดในพื้นที่กรุงเทพมหานครจำนวน สามสิบ เขต หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด มัสยิด สามจุดสอง สามารถเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลมัสยิดในพื้นที่กรุงเทพมหานครจำนวน สามสิบ เขต หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด มัสยิด ผ่านระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ค่าเป้าหมายอย่างน้อย สอง ช่องทาง เครื่องมือในการวัด ช่องทางเผยแพร่ข้อมูลมัสยิดในพื้นที่กรุงเทพมหานครจำนวน สามสิบ เขต หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด มัสยิด การประเมินผล โครงการการบูรณาการข้อมูลมัสยิดสู่ระบบเมืองอัจฉริยะ หนึ่ง ประเมินผลจากการจัดทำฐานข้อมูลดิจิทัล และจัดทำระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ข้อมูลมัสยิดในพื้นที่กรุงเทพมหานคร สามสิบ เขต และเผยแพร่ผ่านประชาสัมพันธ์ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เพื่อการเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็วตามตัวชี้วัดความสำเร็จของนวัตกรรม สอง ประเมินผลจากความพึงพอใจของผู้เข้าใช้ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ข้อมูลมัสยิดในพื้นที่กรุงเทพมหานครจำนวน สามสิบ เขต หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด มัสยิด สาม รายงานผลการดำเนินงานพร้อมสรุปปัญหาอุปสรรคข้อเสนอแนะต่อผู้บริหารกรุงเทพมหานครทราบเมื่อเสร็จสิ้นโครงการ